ตัวของเราที่นามว่าราเชน
ยั่วจังเลยนะ ขอหน่อยไงปลื้มมานานขอหน่อย
เกิดมามีแม่เพียงคนเดียวคือแม่ชวนชม
เผื่อฉันด้วย
ที่คอยดูแลช่วยเลี้ยง สงสัยเหลือเกิน
เผื่อด้วยนะไอดาไอดาเผื่อด้วย
ว่ารักถึงว่าเจ้าเรา อยากจะรู้ว่าพ่อเป็นใครมีลูกอยู่หรือไม่ กลุ้มใจ
รักตัว
เฮ้ย นี่เข้ามาในบ้านยังไงไม่เคาะประตูเลยเหรอ
แหม พี่ราเชนก็พี่ราเชนไม่ได้ปิดนี่
อ้าวเราเข้ามาได้ยังไงเนี่ยใครเนี่ย
ก็เดินเข้ามานะสิ
ใคร
ชบาไง
ชบาชบาแก้ว
จะบ้าหรือไงชบาเฉยๆ
เข้ามาหาพี่ถึงห้องเนี่ยมีธุระอะไรกัน
ถ้าไม่มีชบาก็คงไม่มาหาพี่หรอกนะ
แต่งตัวซะสวยเลยวันนี้
จริงปะเนี่ย
มีหนุ่มๆไปลอยกระทงด้วยหรือยัง
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลยเหรอ
ก็ใช่อะสิ
อ้าวแล้วไม่มีหนุ่มๆแถวนี้ชอบบ้างหรือไง
พี่ราเชนอย่าเพิ่งนอกเรื่อง พี่ราเชน
ว่ายังไง
ชบามาวันนี้ ชบามีเรื่องจะมาบอกพี่ราเชนด้วยนะ
เจ้ามีเรื่องอะไร
ก็คือว่า มันจะดีเหรอจ๊ะ
อ้าว ถ้าไม่ดีก็จะไม่ต้องบอกก็ได้นะพี่จะรีบไป
ก็ได้ก็ได้
แล้วมันจะดีเหรอ
คือชบา รักพี่ราเชน
ชบา
นี่ตกใจแล้วใช่ไหมเนี่ย
เราทั้งสองคนเนี่ยอยู่หมู่บ้านนี้กันมาตั้งแต่เล็กจนโต พี่รักเจ้าได้ในฐานะน้องเท่านั้นถ้าฐานะอื่นพี่คงจะรับรักเจ้าไม่ได้กลับไปซะ
สรุปจะรักไม่รัก
ไม่รัก
ไม่รักแน่นะ
แน่จ้ะ
ตายแล้วมาหาผู้ชายผู้ชายไม่รัก เอางี้ดีกว่า รอแป๊บนึงนะพี่ เรียกคาถาก่อน โอม เพียง
หน้ามันเป็นโคโยตี้
ดูการโยกย้ายใส่สะโพก
เมตตา มหา นี่นี่
นี่ดูหนังเอ็กมากเหรอจ้าน้อง
จะบ้าหรือไงฮะ ยม จะเป่าพี่ยาพอห่างตาคง ให้ลงพี่ลม รักใคร
พี่รับไม่ได้
เพียงมีบังตอนพี่เย็นตลอดไปถึง
เฮ้ย
ใจ ใจแข็งไร้แรงอ่อนแอมาทำให้ใจพี่อ่อนแออ่อนแอ
รับไม่ได้ พี่ไม่ชอบนะชบา
เพียงมีบังตอนน้องนอนกอดที่รักวางเว่เจ็บใจยังชายไม่แล
เอาให้พี่เรียกเลย
แต่ หลวงพ่อช่วยที
ชบาทำอะไร
จะเป่าทีไรพี่ก็ไม่แพ้
ถูกใจไอราดาเขาแหละเขารออยู่
ว่าหลวงพ่อพี่นั้นอยู่ไหน
บอกเผื่อข้างหนึ่งนะหอม
เป่าหลายเที่ยงพี่ก็ยังไม่มีคาถาของไม่ตัวมัน
หอมไปแล้ว โอ๊ย
มังกร มังกร
น่ารัก
มังกรไม่ใช่
โอ้โห